สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของประกันภัยนะครับ ถามว่าคุ้มครองเกี่ยวกับธรรมชาติใดบ้างนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเรามีเรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีภัยนู่นภัยนี่นะครับจากธรรมชาติเนี่ย ก็เลยมีคำถามว่าภัยธรรมชาติใดบ้างนะครับที่ประกันภัยชั้น1คุ้มครองนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับที่อันดับแรกนะครับก็คือในเรื่องของไฟไหม้นะครับไฟไหม้นะครับเกี่ยวข้องกับการที่จะคุ้มครองรถยนต์ของท่านเนี่ยนะครับในประกันชั้น1เนี่ยก็คือว่าไม่ว่าท่านจะไฟไหม้นะครับจากตัวรถของท่านเองหรือว่าไฟไหม้นะครับจากภายนอกนะครับแล้วก็มาทำให้กระทบนะครับหรือว่ามีผลเกี่ยวกับรถของท่านนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากไฟไหม้จากด้านนอกนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของที่ทางประกันเนี่ยจะไปฟ้องร้องนะครับกับต้นเพลิงนะครับส่วนไฟไหม้ที่ตัวรถของท่านเองนะครับทางประกันภัยนะครับก็จะให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับตัวรถของท่านนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามีกรณีเหตุไฟไหม้อยู่นะครับแล้วก็ท่านขับรถวิ่งเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไปผจญเพลิงอยู่ในนั้นนะครับอันนี้เนี่ยเราขับรถเข้าไปเสี่ยงภัยเองนะครับประกันจะไม่คุ้มครองนะครับ ส่วนอันดับที่2นะครับก็เป็นเรื่องของการน้ำท่วมนะครับซึ่งน้ำท่วมเนี่ยก็เรียกว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ในกระแสหรือว่าอยู่ในภาวะนี้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำท่วม แล้วก็มีน้ำท่วมขึ้นทุกปีนะครับฉะนั้นท่านตระหนักได้เลยนะครับว่าการที่น้ำท่วมเนี่ยทางประกันภัยเนี่ยก็รับผิดชอบนะครับแต่ว่าจะต้องเป็นกรณีรถของท่านเนี่ย จอดอยู่นะครับในที่จอดนะครับแล้วน้ำก็ท่วมเอ่อขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการท่วมรถนะครับหรือท่านขับรถไปนะครับแล้วก็น้ำไหลบ่ามานะครับน้ำป่ามาทำให้ท่วมรถของท่านนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าท่านขับรถไปหาน้ำหรือน้ำมาหารถนะครับถ้าน้ำมาหารถนะครับประกันภัยก็เคลมนะครับส่วนท่านขับรถเข้าไปหาน้ำนะครับนั่นก็แปลว่าท่านเองเนี่ยพร้อมที่จะเสี่ยงภัยนะครับหรือว่าพร้อมที่จะวัดดวงนะครับว่าท่านเนี่ยจะผ่านไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยการที่ท่านขับรถหาน้ำนะครับประกันภัยก็จะไม่ได้เคลมนะครับ อันดับที่3นะครับก็คือเรื่องของพายุนะครับ พายุที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือเรื่องลมนั่นเองนะครับฉะนั้นลมเนี่ยที่จะพัดหรือว่าพัดพายุนะครับซึ่งประเทศเราเนี่ยก็ไม่ได้มีพายุที่มันจะใหญ่โตแบบนั้นเนี่ยบ่อยครั้งนักนะครับ อย่างพายุเฮอริเคนหรือว่าพายุทอร์นาโดแบบนี้นะครับที่จะหอบรถทั้งคันเนี่ยแล้วก็เหวี่ยงขึ้นไปบนอากาศเนี่ยโอ้โหเรียกว่า ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่โชคดีนะครับที่ไม่มีภาวะภัยธรรมชาติแบบนั้นอยู่นะครับแต่ว่าเราก็ยังมีภัยพายุอยู่บ้างนะครับบางครั้งเนี่ยก็เป็นพายุใหญ่นะครับแล้วก็ทำให้ข้าวของเนี่ยพัดมานะครับแล้วก็มากระทบกับรถของเราหรือทรัพย์สินของเรานะครับอย่างเช่นพัดสู่ต้นไม้นะครับต้นไม้หักนะครับแล้วก็มาทับรถของเราอย่างนี้นะครับประกันภัยก็อยู่ในความรับผิดชอบเหมือนกันนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับซึ่งในแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับอาจจะต้องอยู่ในเกณฑ์ของภาคเหนือนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นโชคดีของประเทศไทยนะครับที่เราเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับแต่ว่าบางครั้งนะครับเราก็ยังเคยได้ยินใช่ไหมฮะว่าทางภาคเหนือหรือว่าแนวหรือว่ารอยแตกแยกนะครับของทางแผ่นดินทางเหนือเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้มีการสั่นไหวนะครับแล้วก็ทำให้เกิด ภาวะแผ่นดินไหวอยู่ด้วยนะครับซึ่งแผ่นดินไหวนั้นน่ะก็รวมอยู่ในประกันภัยชั้น1ด้วยนะครับ สำหรับอันดับสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของดินโคลนถล่มนะครับซึ่งดินโคลนถล่มเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราขับรถไปนะครับอาจจะเป็นไหลทางนะครับทางสูงชันนะครับหรือว่าอาจจะมีก้อนหินนะครับหรือว่าจะมีโคลนอะไรที่มาถล่มนะครับหรือว่าแลนด์สไลด์เนี่ยทำให้รถเราเนี่ยจอดอยู่นะครับแล้วก็ได้รับความเสียหายนะครับอันนี้ก็ได้รับความคุ้มครองนะครับไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องเรียกว่าอะไรฮะ ขับรถอยู่ทางเหนือนะครับแต่บางทีเนี่ย ผมว่าเรียกว่าเกือบทุกที่นะครับก็จะมีทางลาดชันมีอะไรนะครับบางครั้งเนี่ยภัยธรรมชาติแบบนี้นะครับก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะครับเรียกว่ามีประกันชั้นหนึ่งไว้เนี่ยก็คุ้มครองนะครับแล้วก็มีความอุ่นใจนะครับที่จะทำให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ใช้รถใช้ถนนนะครับ เรียกว่ามีความคุ้มครองตลอดไปนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าหากท่านต้องการ ประกันภัยนะครับก็อย่าลืมติดต่อเรานะครับศรีกรุงออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ